เฮ้ย นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย โคตรน่าเล่น มี save 1กับ save 2แต่ผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอ่ะ งั้น save 1แล้วกัน โอ้โห เล่นไงอ่ะ อันดับแรกก็ต้องเปิด tycoon ก่อน เปิดเลย อ้าว อ๋อไม่มีประตู โอ้นี่ไงฟรีอ่าฮะ แล้วมันทำอะไรได้อ่ะ โอ้จู่ๆก็เพิ่มมา10 บาทแบบไม่รู้ตัว เจ๋ง อะไรอ่ะ Swordman เฮ้ย นี่มันบาร์แหลกของ Swordman เฮ้ย นี่ไงร่างโคลนผมมาแล้ว ไปเลยแม็ก ฉันเลือกนาย แล้วไปไหนอ่ะ เฮ้ย NPC ต้องช่วยเพื่อนตี อ้าว อุ้ย มีคำสั่ง control clone ด้วย มี follow me มี charge clone โฮเอ้ย ใครตี เอ้ย ใจเย็น ตีเหรอ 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 นี่ไง โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอด เฮ้ย นั่นมันตัวบอสเหรอ บอสเหรอ นี่ไง เออ ไปฟาร์มต่อดีกว่า อีก เอาอีก เอาอีก แน่พอแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย บุกถึงบ้านเลยเหรอ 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 น่าต้องการกองทัพเพิ่ม เดี๋ยวผม summon เกิน นี่ นี่ สี่อัน น่าจะพอ โอ้ ค่าตัวใหญ่ได้150ก็เยอะดี อุ้ย มีธนูด้วยอ๋อไม่น่าเลย Unlock Archer 30เองเหรอ โอ้ทำไมราคามันถูกจัง ก็ดีละ ไหนลอง summon Archer สิ Archer โอ้โห นี่ไง Archer แม็กมาแล้ว จัดการมัน ซื้อที่ผลิตสักหน่อยละกัน เรียบร้อยเงินหมดเกลี้ยง ประมาณนี้น่าจะพอได้นะ น่าจะมากพอในการผลิตเงินแหละ มั้ง เฮ้ย มันมี NPC ตัวอัศวินด้วยอ้าวตายไปแล้ว ไปจัดการ โอ้โห นั่งดูคนตัวเองตีกับ NPC ก็หนุกดี <laughs> โอ้โห เดินข้ามพีระมิดยี้เลยเหรอ โอ้โห epic battle moment เอ้ย คนเพื่อนเหรอ คนเพื่อนเหรอเฮ้ย ตรงนั้นเยอะดีนี่ เยอะเหรอ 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 เฮ้ย มี Capture the Flag ด้วยเหรอ ตรงนี้ยึดได้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงยึดได้ สวย ผมไม่มีคนช่วย ไม่เป็นไร สู้คนเดียวได้ สู้คนเดียว มาช่วยคนแล้ว มาช่วยคนแล้ว นี่ โอ้โห อันนี้แก๊งธนูเหรอ แก๊งธนูเหรอ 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 เรียบร้อยเกลี้ยง ไอตัวใหญ่ไอเนี่ยตัวสร้างปัญหา ตัวปัญหา ตัวปัญหา เออ โอ้โห มีอัศวินอีก ขออนุญาตถอยได้ไหม บายวิสาดโอ้ น่าสนใจมาก ไหนดูพ่อมดหน่อย โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นสภาพผมเมื่ออายุ 60 ปีข้างหน้า ไม่ได้เราต้องมีลุงแม็ก2คน โอ้เพลงในเกมนี้มันจะมันอะไรขนาดนั้น โคตรมัน เรียบร้อยมีลุงแม็ก2คน แค่นี้ก็น่าจะเถื่อนใช้ได้เลย เอาเฮ้ยเพื่อนเปิดศึกเจ้าเบคอน เบคอนเปิดศึกโหมีม้าด้วยมีม้าเหรอทำไมขี่ม้าแล้วทำไม อะไรไอตัวแม่ทัพเรียบร้อย อย่ามาหยามผม โอ้แล้วนั่นอะไรวะน่ะ ultimate ดู โอ้โหและไอตัวนั้นผมจะสู้ไงวะน่ะ Control Follow me guys กด F เพื่อออกคำสั่งตามมาเจ้าพวกคนอย่าเพิ่งสนใจไอ้พวกเขียวโอเคสนใจหน่อยก็ได้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่เรามีของเล่นใหม่แล้วสู้กับไอ้เจ้านี่ดีกว่า นี่เปิดศึกก่อนเลยแล้วผมก็ถอยอ้าวไปสู้กับ Mega Noob ก่อน Mega Noob เหรอสู้ก็ได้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 โจโจโอ้ยโอ้ยกล้องตอนนี้มัวมาก <laughs> ไม่นะโคนแม็ก โคนแม็กปิวไปแล้ว ดีไอ้โคน Mega Noob เรียบร้อยไม่ได้อย่างงี้ต้องมีลูกสมุนเพิ่ม ไปชิลแมนพร้อม เฮ้ย buy giant upgrader 500 coin ได้ อ๋อนี่ไง unlock giant อ๋ออู้พัน <laughs> ไม่ใช่พันแต่เป็นหลักหมื่นรู้เรื่องเอาล่ะทุกคนรวมตัว รวมตัว <laughs> เดินมาน่ารักเชียวไปประชากรแม็กรวมตัว วันนี้เราต้องเป็นที่หนึ่ง ทุกคนพร้อมออกโรงยังพร้อมโอเคงั้นลุยเอาอีนี่คนอื่นเขากำลังเจรจากันอยู่นี่ไง ใครมาหยามผมต้องเป็นอย่างนี้เอ้าแล้วเจ้าเมกานูหายไปไหนแล้วอะ อุจโจชิโอโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายถอยก่อนนี่เราต้องเล่นอย่างมี skill มี skill มีสกรีนเอ้ยไม่ใช่ เรียบร้อยเรียงไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยเงินครบหมื่นแล้วขออนุญาตอัญเชิญแม็กตัวเบิ่มเบิ่ม เมื่อไหร่จะมาเอ้า ว่าไงลูกน้อง ลืมออกคำสั่งโทษอุ้ยนี่ไงแม็กมาแล้ววู้ บุก เออ นั่นแหละนั่งดูคนตัวเองตีอย่างเมามัน เรียบร้อย อุ้ยตรงนั้นคนเยอะมากคนเยอะมากแป๊บนึงผมเปิด PVP ก่อนวิ่งใส่เลยไม่ได้อย่างงี้ผมต้องเปิด นี่ไงโคนของเบคอนเหรอเบคอนหน้าแดงเบคอนหน้าแดงหน้าแดงเพราะอะไรเพราะเขินโอ้ <laughs> ไม่น่าเล่นมูไข่เลย จะว่าไปแล้ว เราเล่นมาตั้งนานเรายังไม่ได้อัปเกรดบ้านเลยนะเนี่ยอัปเกรดบ้านสักหน่อยแล้วกัน โอเคมีนี่แล้วอ่ะเปิดแป๊บ เฮ้ยประตูมีแอนิเมชันด้วยโอ้ ตื่นเต้น oh my god ตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นอะไรกับแบบนี้เนี่ยนะ นี่ไอคอกม้าซื้อมาหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยเงินหมด อ้อ summon มาแล้วก็รอตัวละครเรามาขี่อ๋อนี่ไงมาขี่พุจ้อพุจ้อ พุจ้อ อัศวีขี่ม้าน้ำตาล <laughs> จูโจมจ้า จ้า ว้าเรียบร้อยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ได้ลุ่มลุ่มเอ้ย เอ้ยดีอะเรียบร้อยเลี้ยง ล่วงหมดล่วงหมด จัดการพอหมดก่อนจัดการนักธนูจัดการนักธนูไอ้นี่เกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้นี่เกี่ยวอะไรไม่รู้แต่ตืบด้วยก็ดีเกมนี้เน้นหมาหมูไม่เน้นเก่ง เฮ้ยเพิ่งเห็นตรงนี้มีให้ซื้ออัศวินด้วยก็น่าสนใจดี มาถึงเวลาแอบส่องบ้านคนอื่นแล้วว่าบ้านคนอื่นนั้นมีอะไรน่าสนใจดีถึงเวลาปากกัวโอ้ยโดนยิงโอ้โอ้ยฮึบโอ้ยไม่ถึงโอ้สวยแล้วฮึบนี่ไงโอ้โหโจร500บีไลท์ เข้ามาอย่างแนบเนียน นี่ combat เปิด on ด้วยเพื่อความเร้าใจโอ้โหเฮ้ยบ้านนี้เขายังไปไม่ถึงไหนเท่าไหร่ โอเคน่าสนใจโอ้ยโดนยิงอ๋อ โอเคออกก็ได้ออกก็ได้ โอ้ โดนยิงทะลุกำแพง ได้ไงวะ เฮ้ยเงินจะได้ knight แล้วเรา summon knight ดีกว่า ขาดอีกนิดนึง เรียบร้อย summon เลยอัศวิน ไหนดูซิเป็นไง
Hi.
เฮ้ยอัศวินอย่างเท่อะ อ๋อเฮ้ยเกมนี้ถือว่าเท่ ดูแล้วอัศวินน่าจะอึดใช้ได้เลยเนาะ หรือเปล่าวะ อัศวินปะทะนักธนูใครจะชนะโอ้โหจังหวะนี้วิ่งเข้าไปแล้วฟัน โอ้ฟันแรงฟันแรงเหลือเกินนั่นแหละสู้ได้ สองตัวสู้ได้เปล่าสองตัวสองตัว เอ้ยโอ้โหเอ้ยสองตัวก็ยังสู้ได้ อุ้ย epic battle โอ้โหการต่อสู้อันดุเดือด โอ้โห โคนผมปะทะแก๊งเหลืองนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ยตอนนี้ขอยืนดูแล้วขี้เกียจสู้ละ โอ้ยยังเดือดอ่ะเดือดอะ แล้วอัศวินผมหายไปไหน